สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม หลวงปู่ทวดนะครับวัดบ้านดีนะครับผม อำเภอเมืองนะครับจังหวัดปัตตานีนะครับ ปีพ.ศ. 2537นะครับ ก็เป็นพิมพ์ เรียกว่าเป็นพิมพ์ซุ้มกอนะครับองค์นี้ก็ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับแล้วก็หายากมากๆนะครับผมสำหรับวัดบ้านดีนะครับ เราจะเจอน้อยนะครับ พระเนี่ยเป็นพระแบบ วัดช้างให้เนี่ยสร้างนะครับแล้วก็ไปออกที่วัดบ้านดีนะครับ วัดบ้านดีสร้างพระน้อยจริงๆนะครับผม อันนี้วัดช้างให้ก็ นะครับสร้างแล้วก็ไปออกให้นะครับปลุกเสกโดยท่านอาจารย์นองวัดไซขาวนะครับแล้วก็เกจิคณาจารย์แดนใต้มากมายหลายท่านนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่น่าเก็บนะครับวัดบ้านดีปีพ.ศ. 2537นะครับ เนื้อว่านตรงนี้สวยมากนะครับ ผิวยังกับพระโคะปี06เลยนะครับ พระค่อนข้างที่จะองค์ใหญ่นะครับ เล็กกว่ากักไม้ขีดอยู่หน่อยนึงนะครับ อันนี้ต่อไปผมจะเทียบกับรุ่น M16 ให้ดูนะครับ แล้วก็เทียบขนาดกับ เตารีดปี39รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ ก็จะองค์เขื่องนิดนึงนะครับผม อันนี้ถ้าใครแบบชอบสะสมนะครับ สวยๆองค์นี้ก็ <coughs> ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับดูนะครับจมูกโด่งปี๊ดเลยนะครับ นี่ผมได้มาจากแบบ เหมือนเขาอายุเนี่ยคนที่ให้ผมเช่านะครับอายุเนี่ยเกือบ50นะครับ40กว่านะครับแต่ว่าพ่อเขาเนี่ยเป็นลูกศิษย์อาจารย์นองนะครับผมก็ได้ เช่าพระพี่คนนั้นเขามาเยอะพอสมควรเลยนะครับหลายองค์นะครับ ที่เขาก็แบ่งให้นะครับผมก็นำมาลงในช่องนะครับ พิมพ์พระเขาทำสวยนะครับ ทำแบบหลวงพ่อทวดคล้ายๆ ถ้าตัดปีกออกไปเนี่ยทรงเนี่ยคล้ายๆพิมพ์พระรอดเลยนะครับตรงนี้นะครับ แต่ว่านี่เขาทำเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับมีรัศมีนะครับ แผ่ออกแล้วก็มีลายกระหนก นั่งบนฐานบัวพระหนาพอสมควรเลยนะครับ ผิวแบบเดิมสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับเนื้อดีนะครับตรงนี้เนื้อสวย แล้วพานี่ แบบเนื้อหา จัดจ้านมากนะครับ เพื่อนๆพี่ดูไข่ว่าน นะครับไข่ว่านเขาขึ้นสวย เพราะว่าพาแกะว่านนะครับ ปากติด จมูกโด่ง ตาลึกนะครับ เราจะเห็นเปลือกว่านเต็มเลยนะครับ พระแก่ว่านจริงไม่อย่างนั้นเนี่ย ว่านไม่ผุดขนาดนี้นะครับ คมปิดเลยนะครับ ทำซุ้มออกมาคมมาก ดูตาเปล่านะครับเหมือนไม่คมนะครับแต่ว่าพระเนี่ยคมแต่ว่าว่านคมนะครับ เนื้อเนี่ยเปลือกว่านเห็นไหมครับเนี่ย เปลือกว่านเม็ดว่านเต็มเลยนะครับ พระสวยจริงนะครับองค์นี้ ด้านหลัง เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวในเปลือกว่านเนี่ยเป็นชิ้นเลย ดูพระนี่ถ้าพิมพ์ได้เนื้อได้นะครับตำหนิ ถูกต้องก็จบนะครับ แบบนี้ก็น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับว่าน108ดินกากยายักษ์นะครับผม อาจารย์นองปลุกเสกวัดบ้านดี ปีพ.ศ. 2537นะครับ ก็องค์ที่เลี่ยมเนี่ยเป็นองค์ที่2นะครับ ผมจะให้องค์นี้เป็นองค์ที่2นะครับแต่ว่าปล่อยไปก่อนหน้านี้ก็หลายองค์แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้กำลังจัดระบบใหม่อยู่นะครับผม ก็องค์นี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้พร้อมเลี่ยมพร้อมส่งด่วนนะครับที่ 4,800 บาทนะครับเป็นองค์ที่2นะครับ สนใจก็โทรมานะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับโทร 0988 นะครับ541366 เชษนะครับ รับประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีก มากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปนะครับรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ องค์นี้นะครับเป็นหยดน้ำลงยาสีฟ้าปี 22นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 65,000 บาทนะครับ พร้อมเลี่ยมทอง 15,000มีแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับเป็นทองเปอร์เซ็นต์สูง นี่นะครับ หายากมากๆนะครับ นี่ครับเป็น <coughs> เนื้อทองคำนะครับพิมพ์อัปเช่ ปีพ.ศ. 2539นะครับ เนื้อทองคำเลี่ยมทองคำก็สวยดีนะครับ มาในช่องก็เยอะนะครับเพื่อนๆพี่ๆก็ เข้าไปติดตามรับชมกันได้นะครับผมก็จะมีมา ลงช่องเรื่อยๆนะครับผม ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะครับก็ จัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้อง ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ